สวัสดีค่ะ พี่เกียว ispeedTV นะวันนี้พี่เกียวพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธ Honda นะภายในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า นะซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สอง กรกฎาคมนะถึงวันที่ หก กรกฎาคมที่ไบเทคบางนา มาชมกันดีกว่าค่ะว่าภายในบูธเนี่ยทาง Honda เนี่ยเขามีอะไรจัดไว้รับรองคุณว่าตามมาชมตามมาชม แน่นอนนะคะว่าสำหรับ Honda City เนี่ยตัวนี้ อี เอช อี วี อาร์ เอส เนี่ยซึ่งเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปแล้วเนี่ย อี เอช อี วี อาร์ เอส เนี่ยมีความน่าสนใจในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยเบื้องต้นแจ้งกันไว้แล้วว่าเขาสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ตัว Honda Sensing เองเนี่ยเขาให้ระบบมาค่อนข้างที่จะเสถียรนะคะสำหรับรถยนต์ตระกูล Honda ภายในห้องโดยสารเขามีในเรื่องของการเล่นสีสันนะโทนสีแดงเนี่ยเห็นไหมมีสีแดง สีแดงตรงส่วนนี้นะแล้วก็มีการเดินด้ายด้วยสีแดงนะสำหรับปีนี้เนี่ย Honda เขาก็มีแคมเปญเป็น HONDA Pro Oh My Good เนี่ยเป็นแคมเปญภายในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า นะคะ ยกขบวนคุ้มรับเลยไม่ต้องลุ้นนะคะตัวแคมเปญเองเนี่ยทาง Honda แจ้งเอาไว้นะคะว่าถ้าจองรถยนต์ตั้งแต่นะคะวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะและถ้ารับรถกันเนี่ยภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขาบอกว่าคุ้มในระดับที่ว่าออกรถช่วงกลางปีนะคะจัดเต็มได้ถึง สี่ ความคุ้มเลยทีเดียวค่ะ คันนี้เป็น Honda City Hatchback อี เอช อี วี นะคะ ความน่าสนใจของรถคันนี้แน่นอน อี เอช อี วี ชื่อนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ตัวรถนะคะ เทียบกันแบบให้เห็นเห็นเลยระหว่าง Honda City อี เอช อี วี อาร์ เอส นะคะกับ Honda City Hatchback อี เอช อี วี นะคะ คุณดูนะ ความต่างคือตัว Hatchback เนี่ยกระจกมองข้างเห็นปะกระจกมองข้างคนละสีกันนะ ตัว อาร์ เอส จะเป็นกระจกมองข้างสีดำล้วนนะคะตัวเอ่อตัว Hatchback จะเป็นสีขาวนะแล้วก็มีตัดดำนะคะตรงนี้เนี่ยฝาครอบด้านบนจะเป็นสีขาวคุณเห็นเนาะสำหรับรุ่น Honda City Hatchback นะตัว อี เอช อี วี Hatchback เนี่ยภายในห้องโดยสารเขาจะมีความต่างในเรื่องของการดีไซน์ตัวเบาะไปดูดีกว่า ที่ตัวเบาะมีอะไร ถ่ายจากมุมนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวเบาะมีความต่างนะเพราะถ้าเป็นรุ่น อาร์ เอส ที่เมื่อสักครู่พาชมนะจะใช้การเดินด้ายด้วยสีแดงเส้นสายภายในรถจะเป็นสีแดงคุณเห็นป่ะเทียบกันให้เห็นเห็นเลยนะคะที่บริเวณคอนโซลเองตัวสักครู่นี้จะเป็นสีแดงแต่ตัวนี้จะเป็นสีดำ Piano Black นะคะราคาจำหน่ายของเขานะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับ Honda City อี เอช อี วี รุ่นนี้เป็นตัว Hatchback นะแล้วก็ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เป็นรุ่น เอส วี นะคะตัวนี้เป็นรุ่น เอส วี นะคะอ่ะดูที่ท้ายรถ เรียบง่ายเห็นไหมมีความแตกต่างกันให้เห็นเลยนะคะว่ามีความแตกต่างจากตัว อาร์ เอส ตัว อาร์ เอส จะมี part ของตกแต่งใช่ไหมคะที่ท้ายรถคุณเห็นป่ะมันจะมีเหมือน ducktail นะยื่นมาเป็นสีดำๆนะมีความแตกต่างนะตัวนี้ย้ำเนี่ยเป็น อี เอช อี วี อาร์ เอส นะคันนี้นะสีขาวนี้เห็นไหมมีชิ้นงานสีดำและด้านบนก็เป็นครีบฉลามสีดำนะคะไหลไปที่ครีบฉลามนะนี่พามาดูฝูง City กันก่อนนะพามาชมอีกคันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็น Honda City Hatchback เนี่ยตัว อี เอช อี วี Driver นะคะตัวนี้เพิ่งได้รับการแนะนำอย่างเป็นทางการไปเมื่อเร็วๆนี้นะกับราคาจำหน่ายตอนนี้เนี่ยที่เคาะอยู่นะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะไปชมกันเคยพาชมแล้วในเรื่องของการตกแต่งภาพรวมของตัวรถทั้งหมดไม่ค่อยแตกต่างจากรุ่น Hatchback อี เอช อี วี แต่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือเรื่องของ part ตกแต่งนะคะ part ตกแต่งมีความต่างเนี่ยเห็นไหมที่สปอยเลอร์ด้านหลังยื่นมาเยอะเลยทีเดียวนะคะก็ด้านบนจะเป็นหลังคาดำนะแล้วก็มีเสาอากาศแบบ shark fin สีดำนะคะเนี่ยเห็นไหมไหลลงมาจะเจอกับสปอยเลอร์หลังมีไฟเบรกดวงที่สามตัวสปอยเลอร์เนี่ยตกแต่งมาสวยงามไล่ลงมาก็จะเจอกับ H mark ที่เป็นสีดำนะคะพอ H mark ดำเสร็จปุ๊บมีอะไรแตกต่างอีกเราเคยพาชมกันไปแล้วก็จะเป็นตัว City Driver ไปชมหนุนตัวนู้นเลย City Driver เห็นไหมตัวนี้จะเป็นสีดำแล้วก็มีคำว่า Driver ไล่ลงมาก็จะเป็นชายกันชนนะด้านหลังก็จะเป็น part ตกแต่งเนี่ยมีเส้นสายสีดำนะปลายท่อเป็นปลายท่อเลสเห็นไหมมือจับเปิดประตูสีดำเห็นป่ะล้อเป็นสีดำนะคะมีชายสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสีดำให้มาพร้อมเลยนะคะตัวเบาะก็จะเป็นเนี่ยดีไซน์มาเป็นสีแดงมาในแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตสักนิดหนึ่งสำหรับ Honda City อี เอช อี วี นะคะ Honda City Hatchback อี เอช อี วี แล้วก็ Honda City Hatchback Driver นะคะซึ่งสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะก็ที่กำลังมองหารถอยู่ก็สามารถเนี่ยมองได้เลยสำหรับทั้งสามรุ่นนี้เนี่ย Honda City ค่ะมีทั้งตัวถังแบบซีดานแล้วก็ตัวถังแบบแฮชแบ็กห้าประตูให้คุณได้เลือกนะคะและที่สำคัญตัวแฮชแบ็กห้าประตูเนี่ยมีความน่าสนใจในเรื่องของการปรับตัวเบาะนะเป็นแบบ Ultra Seat เนี่ยพับเบาะได้รูปแบบแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะตอนนี้เขามีข้อเสนอพิเศษค่ะก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมประกันภัยหนึ่งปีแล้วก็ฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะหรือจะเลือกผ่อนนะ หรือจะเลือกนะรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ Honda Exclusive Care สาม ปีก็ได้นะคะก็รับฟรีเหมือนกันเป็นบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เรื่องของ การเทรดรถนะคะกับแคมเปญ Happy Trade In Turn รถเก่าออกรถใหม่ มาออกรถ Honda City Hatchback นะรับ ส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ้ะตามเงื่อนไขที่ทาง Honda กำหนดนะคะสำหรับนะคันนี้ก็เป็น Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะคะที่เพิ่งมีการปรับเป็นการปรับโฉมรูปร่างหน้าตาเล็กน้อยในขณะเดียวกันมีการปรับในส่วนของสีสันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสีทรายทองสีใหม่นะพี่เกียวเรียกเองนะสีทรายทองนะตัวนี้เป็นสีใหม่นะคะ ด้านหน้าคุณจะเห็นกับ H Mark สีฟ้านะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์นะ อาร์ เอส อยู่ที่บริเวณกระจังหน้าโดยกระจังหน้าเองมีการปรับนะคะในส่วนนี้ ให้มีความแบบเงาขึ้นวิ้งขึ้นเป็นรถแนวครอบครัวขนาดกลางๆที่มีความน่าสนใจสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะภายในห้องโดยสารเองก็จะมีเรื่องของการดีไซน์นะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส อยู่ที่บริเวณ เบาะที่นั่งนะคะแล้วก็มีการใช้เส้นสายเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะแล้วก็ พวกคลิปต่างๆสีแดงนะภายในรถรอบคันค่ะ นะคะตัวนี้ก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะพร้อมกับฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีค่ะแล้วก็มีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพร้อม Honda Exclusive Care ห้า ปีเลือกนะต้องเลือกกันนะแล้วก็มีตัว Happy Trade In ด้วยเช่นกันนะคะถ้าเอามาแลกรถ Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะก็รับไปเลยค่ะ สิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะอีกมูลค่า สองหมื่น บาท อันนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งไว้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขการรับรถนะสำหรับ Honda เอช อาร์ วี เองเนี่ยก็ต้องรับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาต่อกันที่ Honda En1 เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจากทาง Honda เนี่ยที่นำมาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ประจำบูธนะสำหรับรถคันนี้แน่นอนค่ะว่า Honda En1 เองเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเขาก็มีนะเรื่องของ ใช่ไหมระยะทางที่เขาสามารถวิ่งได้สูงสุดไกลสูงสุดก็ต่อหนึ่งการชาร์จ ห้าร้อย กิโลเมตรใช่ไหมคะราคาจำหน่ายตอนนี้เนี่ยก็เร้าสุดๆนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเขามีในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ เรียกว่าเป็นลูกค้าแบรนด์ Loyalty นะคะของทาง Honda แล้วก็มีอะไรอีกล่ะดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับลูกค้าทั่วไปนะพร้อมรับ Honda Exclusive Care ห้า ปีค่ะรวมถึง Home Charger พร้อมบริการติดตั้งและก็สายชาร์จแบบพกพานะมูลค่ารวมๆของ ตัว Home Charger แล้วก็บริการติดตั้งนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เกือบ เจ็ดหมื่น นะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับ Honda Exclusive Care ห้า ปีสำหรับ Honda En วัน นะคะ ก็จะมีนะเรื่องของฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีค่ะ รับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่นะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร เอาแบบอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะ นอกจากนี้แล้วก็มีการรับประกันแบตเตอรี่นะ อี วี แล้วก็ระบบขับเคลื่อน อี วี ค่ะ ทั้งระบบเลยนะ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร มีอะไรอีก มีฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่นะ ตามตารางการบำรุงรักษา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็น Honda Crv อี เอช อี วี รุ่น อาร์ เอส นะคะ ผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไปกับครอบครัวนะคะสำหรับรถยนต์แนว เอส ยู วี คันใหญ่เบอร์นี้นะคะ เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนะ Honda Sensing เนียนจริงๆนะ เราเคยพาชมพารีวิวกันไปแล้วนะสำหรับรถคันนี้ให้ชมความสวยงามกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีในเรื่องของแคมเปญนะคะ พิเศษภายในบูธเยอะมากหลายต่อมากๆนะคะสำหรับ Honda Crv ก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะพร้อมฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีค่ะ ในส่วนของ Honda Accord อี เอช อี วี เองเนี่ยราคาเริ่มต้นของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็มีเรื่องของอะไรอีกล่ะ ดอกเบี้ยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี แล้วก็ฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เรื่องของ Honda Exclusive Care ห้า ปีเขาก็มีนะ ตรงนี้ก็เลือกเลือกกันได้นะ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แล้วก็มีบัตรเติมน้ำมันมูลค่าฟรีอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วย ตรงนี้เนี่ยเขามีเรื่องของ Happy Trade In ด้วยนะคะสำหรับ Honda Accord อี เอช อี วี รุ่น E ค่ะ ถ้านำรถคันเดิมคันเก่ามาขายนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Accord อี เอช อี วี รุ่น E นะ รับกันไปเลยค่ะสำหรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะ เป็นส่วนลดไหมส่วนลด ส่วนลดต้อง สี่หมื่น บาทนะคุณคะ แต่ต้องทำตามเงื่อนไขของเขานะคะ ต้องออกรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะสำหรับแคมเปญนี้สำหรับ Honda Civic อี เอช อี วี นะคะ ราคาที่เริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้เขาก็มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยพร้อมรับฟรีไปเลยประกันภัย หนึ่ง ปีนะคะ หรือจะมีเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับ Honda Exclusive Care นาน ห้า ปีนะคะ คนที่กำลังมองหารถยนต์ใหม่นะฮะแล้วก็โปรแบบ feel good สุดๆเลยนะบอกเลยปีนี้ Honda เขาจัดเต็มในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นเด็ดๆ เยอะแยะมากมายตามที่พี่เกียร์บอกเลยนะว่ามีสูงสุดถึง สี่ คุ้มด้วยกันนะเอาเป็นว่าตามมาชมกันได้ที่งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า นะคะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สอง นะ ยาวไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ไบเทคบางนานะฮะแต่ถ้าไม่สะดวกมาที่งานก็เรียนเชิญกันได้นะที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านนะจ๊ะ
ค่ะสำหรับงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้นะคะ Honda ยกขบวน เอ็กซ์ อี วี มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถในกลุ่ม บี อี วี นะคะ แบตเตอรี่ อี วี ซึ่งเราก็มี honda En วัน เป็นรุ่นแรกของเรานะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมากับ อี เอช อี วี นะคะ Full Hybrid มาในหลาย segment เลยเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของลูกค้าค่ะ และพิเศษนะคะในครั้งนี้เรามาพร้อมกับ Honda Pro Oh My Good ยกขบวนคุ้มรับเลยแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ กับหลากหลายทางเลือกค่ะ ให้ลูกค้าเลือกเป็นเจ้าของในกลางปีนี้นะคะ โดยคุ้มที่ หนึ่ง ค่ะ เรามาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์และฟรีประกันภัยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ พร้อม Honda Exclusive Care ซึ่งมีแบบทั้งแพ็กเกจ สาม ปีและ ห้า ปีแล้วแต่รุ่นค่ะ คุ้มที่ สอง ค่ะ กับ Honda Friend Get Friend นะคะ ลูกค้า Honda นะคะที่แนะนำเพื่อนมาค่ะ รับสิทธิพิเศษ e-voucher มูลค่า สามพัน บาทนำมาใช้ที่ศูนย์บริการค่ะ และลูกค้านะคะที่ออกรถใหม่กับ Honda ค่ะ รับบัตรน้ำมันอีก สามพัน บาทค่ะ คุ้มที่ สาม ค่ะ Honda Happy Trade In นะคะ ลูกค้านำรถมา turn เป็นรถใหม่ค่ะ รับสิทธิพิเศษ หมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาทแล้วแต่รุ่นค่ะ และคุ้มสุดท้ายคุ้มที่ สี่ กับโปรสบายดีซีซั่นค่ะ ลูกค้าที่มารับบริการนะคะ ก็ได้รับสิทธิ์ผ่อนสบาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญชวนลูกค้านะคะที่สนใจมาร่วมประสบการณ์แบบ Feel Good แบบนี้นะคะ ได้ที่บูธ Honda ในงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ หรือจะไปที่ Honda Showroom ทั่วประเทศนะคะ ก็ได้โปรแบบเดียวกันค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะจะมีในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้จากเว็บไซต์ของ Honda นะคะ แล้วก็สื่อออนไลน์จาก Honda Thailand ค่ะ